คลิปนี้พี่ปานจะเริ่มเข้าช่อนะคะ เราทำตัวมาแล้ว เราก็เริ่มเข้าช่อนะคะพี่ปานจะเย็บลูก5ก่อนนะคะ เราเย็บแบบนี้นะคะ พอเข้าแล้วไหมถ้าเราทำลูกมีอกมีเอวมีสะโพกมาพอเราเข้าปั๊บจะเด้งตรงนี้จะติดกันเลยนะคะ แล้วเม็ดพุดนี่จะเหนียวแน่นไม่หลุดนะคะ ถ้าเราม้วนตัวได้ตัวเด้งเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย แล้ววิธีห่มผ้านะคะ นุ่งผ้านุ่ง นุ่งผ้านุ่งนี้นะคะ จับแบบนี้จับแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาตรงสะเอวนะคะ ตรงสะโพก เราจะนุ่งที่สะเอวและสะโพกนะคะตรงที่สะโพกนะคะ ได้หนึ่งตัวแล้ว อันนี้ตัวสองตัวแล้วนะคะ ตัวที่สาม เวลาเราเข้าปั๊บตัวนี้จะเด้งเลยนะคะ เรานุ่งผ้า บายศรีแบบโบราณนี่นุ่งผ้าทุก ตัวนะคะ นุ่งผ้าทุกตัว กะระยะให้เท่ากันแล้วนี่นะคะ นี่วิธี นุ่งผ้านะคะ เม็ดพุดอยู่ระหว่างนี้นะคะโคน ของ โคนของตัวที่แล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ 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 การนุ่งผ้าสังเกตนะคะ นี่เลยค่ะ ซ้ายขวาเท่ากันนะคะมามันจบกันตรงกลาง ขวาทับซ้ายนะคะ ขวาทับซ้ายอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ช่อห้า ช่อห้าเสร็จแล้วเราเก็บงาน เก็บงานเลยค่ะนี่นะคะนี่นะคะ วิธีพับนะคะวิธีพับ เสร็จแล้วเราตัดนะคะความเรียบร้อยทุกครั้ง ค่ะเราทำเสร็จแล้วเราไปแช่น้ำประมาณ 3-5 ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะยิ่งดี เราจะไม่เช็ด ไม่ ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น เราไปแช่น้ำฝุ่นละอองก็จะหลุดออกเพราะว่าถ้าเราเช็ดแล้วใบตองจะดำนะคะการทำบายศรีเนี่ยใบตองตานีดีที่สุดค่ะเนี่ยถ้าไม่มีเราก็ตัดใบตองหลังบ้านมาทำ ไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองทองเอาที่เรามีนะคะนี่นะคะพอเรานุ่งผ้าได้เสมอ ตัวเราทำแน่น ทุกตัวเวลาเราไปแช่น้ำตัวเขาจะงงคอไปโดยธรรมชาติ อกนี้จะต้องอูมนะคะอกนี้ต้องอูม เรานุ่งผ้าเนี่ยจะต้องเรียบร้อย ถ้าเราทำตัวได้เด้งได้สวย มีอกมีเอวมีสะโพกแม้แต่ช่อ 5 ช่อ 3 ก็จะเด้งเป็นช่ออย่างนี้นะคะ จะเด้งเป็นช่อนี่นะคะ ท้องจะอูม จะหมายถึงว่าเราบวงสรวงสิ่งใด เงินทองไม่ขาดไม่หายทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง เหนียวแน่นนะคะ จับตัวกันเป็นช่อ ค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ